สวัสดีครับโปเต้นะครับ วันนี้โปเต้ไม่ได้มาสอนเรื่องของเทคนิคในการ ทำวงสวิงนะครับ แต่ว่าโปเต้มาแชร์ไอเดีย เกี่ยวกับเรื่องของการไปออกรอบ นะครับว่าทำอย่างไรเราถึงจะไม่เสียแต้มแบบง่ายๆนะครับ สิ่งที่โปเต้จะมาแนะนำในวันนี้ครับโปเต้เขียนคอลัมน์นี้ไว้ หลายปีมากแล้วนะครับ แล้วก็วันนี้นึกถึง คอลัมน์นี้ขึ้นมาก็เลยมาทำคลิปให้กับแฟนคลับของโปเต้ได้ดูกัน เพราะว่า หลายคนคง ไม่ได้อ่าน แล้วก็หลายคนคง ยังไม่มีไอเดียในลักษณะแบบนี้นะครับ คือปกติแล้วในถุงกอล์ฟเราเนี่ยนะครับ มันจะมีอยู่ทั้งหมด สิบสี่ ชิ้นนะครับ ตามกฎกติกาสากล แต่ว่า หลายคนอาจจะมีไม่ถึงหรือหลายคนอาจจะมีมากกว่า สิบสี่ ชิ้นก็ไม่เป็นไรนะครับ อยู่ในกลุ่มในก๊วนของเพื่อนเราที่รับได้ก็ไม่เป็นไร ทีนี้ในอุปกรณ์ของเราเนี่ยนะครับโปเต้เนี่ยจะ แชร์ว่า เราเนี่ยสามารถทำอุปกรณ์ของเราเนี่ยแบ่งออกเป็นสามสีนะครับ สีที่หนึ่งคือสีเขียว นะครับ สีที่สองก็คือสีเหลือง สีที่สามก็คือสีแดงนะครับ ก็คือ ไฟเขียวไฟเหลืองไฟแดง แบบ ตามสี่แยกไฟแดงบ้านเรานั่นแหละ สีสามนี้สีสามสีเนี่ยครับ สีมันก็บอกอยู่แล้ว สีเขียวคืออะไร สีเขียวคืออุปกรณ์ที่เราตีแล้วเราตีได้ ได้จริงๆนะครับ ถ้าเอาเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปเราตีได้นะครับ คำว่าตีได้ของโมเต้หมายถึงตีเปี้ยงออกไปเนี่ย ลูกมันลอยออกไป จะเต็มบ้างไม่เต็มบ้างไม่เป็นไร แต่ข้อผิดพลาดมันน้อย อย่างนี้อยู่ใน แถบสีเขียวนะครับ อันต่อไปคือสีเหลือง สีเหลืองเนี่ยเริ่มแบบมีข้อผิดพลาดเยอะและเราอาจจะตีได้สัก หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้เริ่มเป็นสีเหลือง อีกสีหนึ่งคือสีแดง สีเนี่ยคือ ตีกี่ทีกี่ทีมันก็ตีไม่ได้ นะครับ อ่ะ ยกตัวอย่าง อย่างผมเนี่ยในถุงตอนเนี้ยมีแต่สีเขียวกับสีเหลือง ไม่มีสีแดง สีเขียวของผมนี่คือชุดเหล็ก ตั้งแต่เหล็กเจ็ดลงไปเนี่ยเป็น สีเขียวทั้งหมด รวมไปถึง driver แล้วก็พัตเตอร์นะครับ สีเหลืองของผมเนี่ยมันจะเป็นพวก fairway wood พวกไฮบริด แล้วก็พวกเหล็กยาว คือถามว่าเราตีได้ไหม เราตีได้ แต่มันจะประสบความสำเร็จ เหมือนเหล็กสั้นหรือเหล็กแถบสีเขียวของเราไหมคำตอบคือไม่ ฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราเอาไอเดียนี้ครับไปใช้กับถุงกอล์ฟของท่าน ขอให้ท่านเรียนรู้ว่าเฮ้ยในถุงของเราไฟแดงมันมีอะไรบ้าง ไฟเหลืองมีอะไรบ้างไฟเขียวมีอะไรบ้าง ฉะนั้นเวลาเราไปออกรอบอะครับถ้าเรา เขาเรียกว่านะมีมีมีสติสักนิดนึงแล้วเราทำใจได้ว่าอุปกรณ์ที่มันเป็นสีแดงอย่างเช่นพวกแฟร์เวย์วูดเนี่ย เราตีแล้วมันสำเร็จน้อยเนี่ยเราก็อย่าไปตีมันครับ เพราะ โอเคผมเข้าใจแหละการตีแฟร์เวย์วูดถ้าคุณตีได้คุณจะได้ระยะ แต่ลึกๆแล้วคุณก็รู้อยู่แล้วว่าคุณตีไม่ได้ ฉะนั้นอุปกรณ์ใดที่มันเป็นสีแดงอย่าไปตีมัน ผมเคยแชร์เรื่องนี้ให้กับลูกศิษย์ผมเวลาไปแข่ง ผมบอกว่าถ้าคุณทำใจไม่ได้คุณถอดไว้หลังรถเลยคุณไม่ต้องเอาลงไปในสนามแข่งขันด้วย ลองเอาไอเดียนะครับ ไปใช้ผมเชื่อว่าคุณจะตีกอล์ฟแล้วสกอร์คุณไม่เละเทะ มันอาจจะไม่ดีอย่างที่คุณต้องการแต่มันจะไม่แบบเทกระจาด นะครับเอาไอเดียเนี้ยไปลองใช้ดู เสาร์อาทิตย์นี้ใครจะไปออกรอบลองดูนะครับ อันไหนที่เป็นไฟแดงเอาออกเลยทิ้งไว้หลังรถเลย ผมเชื่อว่าสกอร์คุณจะลงอ่ะ โอกาสหน้าพบกับไอเดียต่างๆนะครับที่นอกเหนือจากวงสวิงโปเต้จะนำมาฝากกันนะครับโอกาสหน้าพบกับโปเต้ใหม่ครับวันนี้สวัสดีครับ